ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่า นายรณรงค์ นครจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยนางวันดี เผื่อนอุดม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ช่วง ที่แสนพิเศษตรงนี้หน่อยได้ไหมคะกดไลค์กันหน่อยค่ะค่ะ
สำนักงานนครนายก นางรัชนี เทียบแก้ว รองประธานสภาหอการค้าจังหวัดปราจีนบุรี
ขออีกภาพหนึ่งนะ
ร่วมเปิดงาน
รักในเชิงการ
สุขกายสบายใจ
นะครับทำอาหารการกินพาลูกๆหลานๆพาครอบครัว
ณศูนย์พัฒนาแพทย์แผนไทย อนันตาปุระรีสอร์ท อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
มาเยี่ยมที่นี่มากางเต็นท์ค้างแรมก็ได้
ซึ่งกำหนดจัด
ครับก็ได้ทั้งหมดละมาช่วยกัน
ระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึง สิบเก้ากุมภาพันธ์
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเพื่อ
นายรณรงค์กล่าวว่าจังหวัดปราจีนบุรี ททท.สำนักงานนครนายก
เป็นภาพที่สวยงามมาก
ร่วมกันกับศูนย์การแพทย์ทางเลือกอนันตปุระรีสอร์ท
ทุกสำนักเชิญค่ะ
และหน่วยงานภาครัฐเอกชน
กดไลค์หน่อยสิคะ นี
จัดกิจก่รรมอีเวนต์เพื่อสุขภาพ
I love you ตามไป
สำหรับคนรักสุขภาพ ภายใต้ชื่องานสุขกายสบายใจ
โอเค
เขาเรียกว่าไม่ได้ผ่าน
ณ ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยอนันตปุระอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ที่มีเขาเรียกว่าสถานบริการเยอะเยอะมากทำให้ต้องมาใช้น้ำนะคะน้ำเนี่ยจึงเป็นน้ำที่สะอาด
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมให้ชาวปราจีนบุรี
มากๆนะคะก็เลยอยากให้
และ
มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้
นักท่องเที่ยวยุคใหม่ หันมาใส่ใจเรื่อง
น้ำใสชิวๆนะคะ
การดูแลสุขภาพ การถ่ายทอดผ่านกิจกรรมในการแสดงและร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อสุขภาพ กิจกรรมภายในงานแบ่งออกเป็นโซนต่างๆหลากหลาย อาทิโซน Market Village ออกร้านจำหน่ายสินค้าของดีเมืองปราจีนบุรีและสินค้าสุขภาพตลาดนัดเขียว
แล้วก็ช่วยการบำรุงผิว นะครับของน้ำมะพร้าวแล้วก็จะมี
โซน Activity
วิตามินและ mineral ต่างๆนะครับส่วนน้ำมันนะครับจะมีพวก
รวบรวมกิจกรรม เพื่อการดูแลสุขภาพ อาทิ
วิตามิน อีต่างๆแล้วก็พวก
กิจกรรมหัตถการทางการแพทย์แผนไทย
มอยเจอไรเซอร์ที่
การจัดการกระดูก
บำรุงผิวอยู่แล้วนะครับ
การฝังเข็ม
อ่า
การย่ำชั่งเหยียบไฟตอกเส้น
หนุ่มเอาน้ำมันเทใส่ให้หน่อยครับ นะครับ
การสุมยา
เพราะว่าถ้าเราใช้
โซนกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อสุขภาพ
น้ำมันงาจะมีวิตามินเยอะก็จริงแต่
กิจกรรมการทำไวน์ผลไม้
เราจะลดกลิ่นไม่ได้กลิ่นจะเหม็นนะครับเวลาซักผ้าจะ
การทำคอมบูชา การทำกิมจิ
เอ่อ
การฝึกทำสมาธิ
ซักยากนะครับ
จากวิทยากร
อ่ะดูครับโดย
ผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นโดยตรง ที่ผู้สนใจสามารถสมัครเรียนพร้อมจองเพื่อแพ็กเกจ สามารถจ้าง ในการประกอบอาชีพต่างๆได้ โซน Music in the Garden กิจกรรมดนตรีลานจามจุรี ในการเป็นกิจกรรมบำบัดด้วยเสียง โซนกิจกรรมประกวดภาพถ่าย โซนกิจกรรม Adventure Water กิจกรรมนันทนาการทางน้ำ พายเรือคายัก แผ่ไม้ไผ่ โซน Camper Lover ลานสมอ กิจกรรมลานกางเต็นท์ บรรยากาศริมน้ำใสใหญ่ และทิวป่าพืชพันธุ์สมุนไพร ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมกิจกรรมภายในงาน และร่วมทดสอบกิจกรรมทางการแพทย์แผนไทยฟรี
เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับในช่วงนี้อากาศกำลังดี พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้เขาใหญ่นะครับโอโซนก็ถือว่าดีอันดับต้นๆของประเทศนะครับแล้วก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะทั้งเรื่องของการ ตั้งแคมป์นะครับมาดูดาวมาดูบรรยากาศที่ เชิงเขาใหญ่นะครับทับลานปางสีดาเนี่ยแล้วก็ มีการล่องแก่งนะครับแล้วก็กลางวันเราก็จะมีการวาดภาพมีทำอาหารฝึกทำอาหารครับเชิญชวนมาได้ทั้งครอบครัวนะครับมานอนที่นี่มากินที่นี่นะครับใช้ชีวิตอยู่ที่ปราจีนบุรีครับ
ค่ะ อยากทราบว่าจากงานที่จัดวันนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของงานนะคะ
ก็จะเชิญชวนนะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับพี่น้องประชาชนที่ หยุดจากการทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับเรามาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ที่นี่นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ เราเนี่ยนะครับได้รู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ปราจีนบุรียังมีที่น่าเที่ยวอีกมากมายมหาศาลนะครับเชิญชวนมาอยู่ริมเขาใหญ่กันครับ
มานิชสนับบุญ รายงาน ณัฐนันท์ถ่ายภาพ
ลานคืออะไร
จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ